โอเคครับผมทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็มาเล่นคอนเทนต์อะไรแปลกๆอีกแล้วนะ เนื่องจากว่าเมื่อสองวันก่อนป่ะที่ผมลงคลิป Justin Bieber ไปนะ มันทำให้ผมปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาเว้ย คือแบบ เล่นคอมโบนักดนตรีใน ฟรีฟาย ใครจะคิดได้นะทุกคน เนอตอนนี้ใน ฟรีฟาย ก็ ใน ฟรีฟาย อะนะ ก็มีนักดนตรีประมาณ สามสี่ คนมั้งทุกคน จริงๆก็มีเยอะแหละ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น skill กดอะนะ เช่น อ่าอล็อก เค สกายเลอร์ อะไรประมาณนี้นะทุกคน มีอีกเยอะแหละนะ ซึ่ง skill กดใน ฟรีฟาย เนี่ย มันใส่ได้แค่ skill เดียวไงทุกคน เข้าใจปะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็เลยเลือกแอร์ล็อกมาอีกสามตัวก็ตามนี้เลยครับทุกคน ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูอีกทีนึงนะครับผม โอเค ไงก็ไปเจอกันในเกมเลยครับผม ที่นี่ก็อยู่ในเกมอยู่แล้วแหละนะ ผมว่าผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเคทุกคน เหรียญเราได้มาห้าร้อยแล้วนะ โอเค ผมว่าผมไปแลกลูกซองต่อดีกว่า โอเค เฮ้ยทุกคน โอเค เออทุกคนถ้าเกิดว่ามัน ดู หลักๆเนี่ยผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะว่า ผมอัดมาประมาณห้าคลิปแล้วนะทุกคน ได้ไม่ได้ไม่รู้นะคลิปนี้เนี่ย ก็ภาวนาให้ได้เลยทุกคน เพราะว่าเครื่องร้อนมากนะตอนนี้ <laughs> โอเค ก็ได้ลูกซองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค คนครับทุกคนนั่นน่ะ โอ้โห ยิงโดนนัดเดียว ไม่ได้เอาโมโคมาด้วยนะ คุณยังไงทุกคนด้านหน้าผม โอเค โอเค สวย ก็หวังว่าเขาจะ โดนระเบิดผมนะทุกคน โอเค โดนไหม อุ้ยโดนร้อยสามสี่ทุกคน ต้องชาร์จแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเขาเปิดโคโน่ด้วยว่ะ อุ้ยยังไม่โดนทุกคน เดี๋ยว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  ผมไหมเพื่อน อุ้ยเขาโผล่มาทุกคน เอ้า เดี๋ยวก่อน อุ้ยลูกซองไม่ล็อก โอเค ขังก่อนทุกคน โอเค วิ่งหนีก่อน โอเค โห เคลลี่ไม่ได้เอามาอีก เอ้ยวิ่งช้ายังครับเนี่ย เฮ้ย โอเค โอ้โหทุกคน ผมรอดได้ไงวะ <laughs> โอ้เขายิงอยู่วะ ผมรอดได้ไงวะเนี่ยช็อตเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห กระสุนลูกซองเหลือหนึ่งนัด แล้วก็ ลูกซองไม่ล็อกด้วยนะ แหม สมองประมวลผลอยู่ทุกคน <laughs> โอเค ตอนนี้เครื่องผมร้อนมากเลยทุกคน มือจะไหม้แล้วนะ โอเค เขาไม่โผล่เลยวะทุกคน เพราะว่าผมหนีดีกว่านะ สู้ยากทุกคนคนนี้ ไอ้บอลเหลือสามลูกเลยทุกคน โอ้โห ใช้โคตรเปลืองเลยผมเนี่ย โอเค เข้าวงดีกว่าทุกคน อุ้ยด้านหน้าเราก็มีคน อุ้ยด้านข้าง เดี๋ยว ไอ้คนเดิมมันนี่หว่า มาดิ เดี๋ยว โอ้โห ดวงไม่ขาดกันแท้เนาะเพื่อน มาดิ เอาดิโอเคสวย โอเคปืน ยาแล้วก็ของอุ้ยทุกคนผมโดนยิงเดี๋ยวก่อน โถไอวอลหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวไอวอลหมด เดี๋ยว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  โอ้โหทุกคนไอวอลผมหมด โอ้โหสมเมื่อกี้ก็ไม่มีเลยนะ แม่ จะเอากับระเบิดไปตั้งซะแล้วนะผมเนี่ย โอเคเฮ้ย โอเค ผมว่าเรายังพอมีทางรอดอยู่นะทุกคน เราอาจจะสามารถขี่รถหนีได้นะ โอเคขี่รถหนีดีกว่าทุกคน ถึงแม้จะไม่ได้เอามิชามาก็เถอะเอ้ยกดผิด โอเค โอเคทุกคนคิดว่าน่าจะรอดเลยนะ โอ้โหผมกดพันยาด้วยว่ะไม่เป็นไรนะทุกคนยาเราก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรเลยนะ โอเค เฮ้ยทุกคนวงจะประกบแล้วว่ะ อุ้ย แรงอย่างเพื่อนใจเย็นดิ โอเค น่าจะไม่ใช่ปัญหาทุกคนผมว่า โอเคผมไปป้อมด้านหน้าดีกว่านะ โอเค ทุกคนครับทุกคนเดี๋ยว โอเค <laughs> ยิงแบบนี้เขาก็ตายว่ะทุกคนนะ โอเค ไม่น่ามีคนนะผมว่า วิ่งไปเก็บของดีกว่าทุกคนขอไอ้วอลสักลูกสองลูกเถอะนะ โอเค สักลูกกับเพื่อนไอ้วอลอะ เอ้าทุกคนไม่มีโอ้โห จบแล้วทุกคนเล่นโดยไม่มีไอ้วอลนะ จะเล่นยังไงครับเนี่ยทุกคนโอ้โห คนเหลืออีกตั้งสิบห้าคนเลยนะ แล้วผมไม่มีไอ้วอลสักลูกเลยไงประเด็นอะเออ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ จะไปเก็บกล่องฟ้านะเว้ยหวังว่ามันจะ ชุบเลี้ยงผมได้ทุกคนมันจะชุบชีวิตผมได้นะเว้ยด้วยการส่งไอ้วอลมาให้ผมสักลูกสองลูกก็ยังดีนะ แต่เอาจริงมันน่าจะมีอยู่แล้วป่ะไอ้ในกล่องฟ้าเนี่ย แต่ก็จะน่าจะมีอย่างอื่นด้วยนะอย่างเช่นยาอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่าเป็นโบนัสไปนะทุกคน แต่ หลักๆเลยคือไอวอลนะไอวอลเท่านั้นนะทุกคน นะโอเคห้าสิบเมตร แม่ก็เข้ามาค่อนข้างที่จะกลางวงเลยนะทุกคน โอเค โอเคนั่งเก็บได้อยู่อุ้ยคนบอกกันด้านหน้าครับทุกคน โอเคได้วอลกี่ลูกวะเนี่ย โอ้โหขอลูกเดียวก็ให้ลูกเดียวจริงๆนะ ไม่มีเผื่อเลยทุกคน โอ้โหอยากยิงก็ยิงไม่ได้เลยนะ เอ้ยทุกคนบอลลูนจะตกตรงนี้นะทุกคนใกล้ๆเราเลยนะ โอเคก็หวังว่า จะได้ไอวอลสักลูกถึงสองลูกนะอุ้ยคนยิงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใช้ไปแล้วไอวอลผมเนี่ย โอ้ยยังไงทุกคน เอาดิ อุ้ยโคตรเจ็บทุกคน โอ้โห โอเคไอวอลเพื่อนต้องไอวอลแล้วจังหวะนี้ โอเค ไอวอล นายเก็บมาแล้วล่ะทุกคน โอเคสองลูก ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคน ตอนนี้คนก็เหลือเก้าคนแล้วนะ โอเค เรายัง ไปต่อได้นะเกมยังให้เราไปต่ออยู่ทุกคน <laughs> เข้าวงดีกว่าทุกคน อุ้ยด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เอาดิอุ้ยนั่นตรงนู้นเขายิงผมปะเนี่ยโอเคตั้งกันก่อนหนึ่งที่นะ โอเคเอาดิ อุ้ยเข้าหัวนะเพื่อน อุ้ยเขาเกือบแตกผมว่าเนี่ย เจ็บอยู่นะเขาอะผมผมก็เจ็บเหมือนกันนะทุกคน โอเค แต่วอลเหลืออีกหนึ่งลูกแล้ววะโอ้โห อ่ะ สิ้นเปลืองจริงๆทุกคนไอวอลเนี่ยหาโคตรยากเลยนะ โอเค เราทำได้แค่รอครับทุกคนเอ้าเขาเปิดโคโน่ทำไมอะ มีคนยิงเขาเหรอเอ้ยยังไงมีไอวอลดันมานะ โอเคสวยเพื่อน สวยเพื่อนผมคิดว่าน่าจะทำได้นะทุกคน โอเคดันใส่กันแล้วทุกคน สวยทุกคน ยิงได้ปะวะโอ้โหยิงไม่ได้ คนนี้ตั้งไอวอลไว้นะโอเคเราต้องดันคนนี้แหละทุกคน ตายก็คือตายเลยนะผมว่า โอเค โอเค โดนปะ ให้ไม่โดนเลยเหรอโอ้โห โอเคมีไอวอลไหมเพื่อน โอ้โหไอวอลศูนย์ทุกคน อะไรครับเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเขาไม่อยู่ตรงนี้อุ้ยด้านหน้า เดี๋ยวก่อน ระเบิดมีไหม โอ้โหลูกเดียวเองว่ะ โยนไปอุ้ยเขาอยู่ตรงนู้นทุกคน โอ้โห หลบตรงนี้แล้วกันนะ โอเค เฮ้ยได้ระเบิดน้ำแข็งมันนานถึงวะเนี่ยทุกคน โอเค โอ้โหเกมนี้มาเดือดหลังเกมนะ คนโคตรเยอะเลยทุกคน โอ้โห ถ้าบอลตรงนี้หายเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนแล้วนะ ถ้าเขายังอยู่ตรงนั้นแล้วยิงผมเนี่ยผมว่าก็ไม่น่ารอดเลยทุกคน ก็ภาวนาให้เขาไปที่อื่นนะทุกคน ตอนนี้เราก็ พยายามเข้าวงให้ช้าที่สุดนะ โอเค อย่าเพิ่งหายนะเพื่อนไอ้วออยู่ด้วยกันนานๆก่อนนะ <laughs> โอเคตอนนี้วงอุ้ยโอ้โหนั่นไง ว่าแล้ว ไม่ทันขาดคำจริงนะ โอเคทุกคนเขาไม่ยิงผมว่ะ ตัวนี้ก็หลบได้ด้วยนะ โอ้โห top สามแล้วว่ะทุกคน top หนึ่งไปนะเกมนี้ นักดนตรีในเกมฟรีฟายนะต้องพาผมไปที่หนึ่งแล้วรอบนี้เนี่ยนะ โอเค อีกสองคนไม่โผล่เลยวะทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่เจอเลยนะอีกสองคน เหมือนจะเจอแล้วครับทุกคน แล้วนานยังไง โอเคเล็งหัว โอ้โหเขาไม่อยู่นิ่งเลยทุกคน โอ้โห ไม่ล็อกหัวทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะ เขาน่าอยู่ตรงเสาไฟฟ้านะอีกคนนึง โอเค เจาะให้นะเพื่อน ยิงไปเพื่อน ผมเจาะให้ ผมเจาะให้ โอเค เจาะด้วยกระสุนที่มีแหละครับทุกคน โอเค อุ้ยเจ็บอยู่ทุกคน เจาะไปนะ โอเค เอ้ยเขาอยู่โล่ง โอเคทุกคน หนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะ แต่ไม่มี ice wall เหมือนเดิมนะทุกคน นี่แสดงว่าผมจะได้ที่หนึ่งโดยที่ไม่มี ice wall เหรอครับเนี่ย นี่เป็นไงหวังถึงที่หนึ่งแล้วนะทุกคน โอเค อีกคนนึงอยู่ไหนไม่รู้นะ ขอไปเก็บของก่อน อุ้ยยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน โห วี เอส ด้วยว่ะ โอเควางกระเบิดไว้ก่อนนะ ice wall เพื่อน ice wall โอเคสามลูกสี่ลูกทุกคน โอเค ไปไงครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยววงโคตรแรงทุกคน อ่ะ ที่หนึ่งเฉยทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหดวงล้วนๆเลยนะทุกคนผมพูดเลย โอ้โหทำไมเลือดเขาน้อยอย่างวะผมยิงนัดเดียวเขาแตกเลยอะนะ เขาน่าจะโดนวงกินด้วยนะทุกคนผมว่า แต่ก็ไม่แน่นะทุกคนถ้าเขาหันมาสวนผมเนี่ยผมก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะ <laughs> โอเคผมทุกคนเป็นไงบ้างกับคอมโบนักดนตรีผมนะ ซึ่งก็ไม่ได้มีความ สอดคล้องอะไรกันเลยนะผมทุกคนก็แค่แบบ เห็นเป็นนักดนตรีเหมือนกันนะเห็นแบบชอบในทางดนตรีเหมือนกันก็เลยจับมายัดรวมกันนะนะแต่ก็ได้ได้ที่หนึ่งนะครับทุกคนเออ <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้แหละนะ โอ้สิบห้านาทีเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน